สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่องต้องพัทนีนะครับ ก็เรียกว่าคลิปนี้กว่าจะออกมาก็ใช้เวลาข้ามคืนนะครับ กว่าที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหลังจากที่เอาชนะทางด้านของโคเวนทรีแบบทุเรศทุลังมากนะครับ ดังนั้นเนี่ย วันนี้เดี๋ยวผมมาคุยกันหน่อยแล้วกันนะครับว่า เกมนั้นมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันมีอะไรที่ผิดพลาดหรือว่าใครเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ แฟนผีนะครับอยากเขียนอะไรอยากเม้นอะไร แสดงความคิดเห็นกันได้อย่างเต็มที่นะฮะมาพูดคุยกับต้องพัทนีกันนะครับเอาละครับเข้าสู่เรื่องราวของเรานะครับแน่นอนเราย้อนกลับไปนะครับในเกม เอฟ เอ คัพอังกฤษนะครับในรอบรองชนะเลิศนะครับระหว่างทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับทางด้านของโคเวนทรี ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วก่อนที่จะเริ่มเกมนี้ในหนึ่งวันเนี่ยก็ทางด้านของซิตี้เขาก็เฉือนชนะเชลซีไปแล้วรอชิงนะครับดังนั้นเนี่ยเป้าหมายของเราคือต้องการเข้าชิงแน่นอนและทีมที่เล่นก็คือทางด้านของโคเวนทรีเนี่ยเป็นทีมในแชมเปี้ยนชิพดังนั้นมันไม่ควรมีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับแน่นอนว่าก่อนเกมครับแมนยูไนเต็ดเองมันมีในเรื่องของตัวผู้เล่นโดยเฉพาะแนวรับ มีปัญหามากตอนแรกจะใช้วิลลี่คามาร่าดันมาเจ็บอีกดังนั้นแนวรับทำให้เหลือเซนเตอร์แค่คนเดียว แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาละครับเพราะว่าคุณเจอทีมในแชมเปี้ยนชิพดังนั้น line up ของแมนยูเนี่ยถ้าใครได้ย้อนกลับไปดูได้คิดตามผมเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็คือชุดที่ดีกว่าทางด้านของโคเวนทรีชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของผู้รักษาประตูอย่างอเดลนาน่าแนวรับโอเคมีปัญหาก็คุณก็ถอยคาซิมิโร่ลงมายืนเซนเตอร์คู่กับทางด้านเรแม็กควายนะครับซึ่งก็มันก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกเพราะผมเชื่อว่ากองกลางตัวรับทุกคนเนี่ยสามารถถอยมายืนเซนเตอร์จำเป็นได้หมดนะครับในวิถีฟุตบอลสมัยใหม่ซ้ายขวาอยู่ครบครับวานบิซาก้าดาโลดันกลางเนี่ยก็จะมีไบนู แม็กโทมิเนก็ต้องขึ้นไปแทนที่ของทางด้านคาซิมิโร่ที่ต้องถอยมาเล่นหลังสามตัวบนเนี่ยแรดฟอร์ด บูโน่กานาโชไม่มีปัญหา กองหน้าเป็นฮอยลุนอ่ะโอเคนั่นคือ line up ตั้งแต่เราเราเราไล่มา มองตรงนี้เนี่ยเอาดีไปดู line up โคเวนทรีเนี่ยหลายคนคิดเหมือนผมเลยกูรู้จักใครบ้างวะ ใช่ไหม แน่นอนคนหนึ่งที่รู้จักผมว่าหลายคนคุ้นหูเอลิซิมก็คือกองหน้าอดีตเด็กเก่าเอเวอร์ตันแล้วก็ฮาจิไรท์ที่เราจะได้ยินอยู่บ้างนอกนั้นผมบอกเลยนะครับ ผมไม่รู้จักสักคนเลย ซึ่ง อ่ะต่อให้มันไม่รู้จักมันจะมีพละกำลังยังไงก็ตามชื่อชั้นวิธีการเทคนิคแท็กติกมันต้องเหนือกว่า นะครับแมนยูไนเต็ดซึ่ง โอ้โหอึดอัดมากโอเคครึ่งแรกมันเป็นช่วงเวลาที่ ผมผมเชื่อว่าอย่างหนึ่งอะที่ทำให้แมนยูไนเต็ดเล่นดีนะ ผมเชื่อว่ามันเป็นเพราะว่าโคเวนทรีอ่ะเขาตื่นสนามในการเข้ามาเล่น เอฟ เอ คัพรอบนี้ แม้ว่าโคเวนทรีเองเนี่ยก่อนหน้านี้เขาจะเคยเข้ามาเล่นในรอบเพลย์ออฟแชมเปี้ยนชิพที่เวมบลีย์แต่บรรยากาศมันคนละแบบนะครับมันเจอทีมในแชมเปี้ยนชิพด้วยกันแต่นี่คือบรรยากาศของถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศในโลกอย่าง เอฟ เอ คัพและโคเวนทรีเข้ารอบรองเป็นครั้งแรก ครึ่งแรกครับใครได้ดูแน่นอนหลายคนก็แบบโอ้ยแมนยูสบายเพราะว่าโอ้โหก็ครองเกมได้หมดนะครับแล้วก็มาได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่นาทียี่สิบสามจากดาโลปาดเข้ามาจากขวาครอสเนี่ยเป็นครอสเป็นการครอสแบบ ระดับเข่าเด้งๆมา ก็ถึงแม็กโทมิเนชาร์จเข้าไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีบรูโน่เปิดเตะมุมให้แม็กไวร์มงเข้าไป สองศูนย์ ในท้ายครึ่งแรก เอาจริงท้ายครึ่งแรกเนี่ย สองศูนย์ มันต้องปิดเกมแล้วนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วไหนๆเข้ามาสู่ครึ่งหลังอ่ะถ้าดูดีๆโอเค ทางด้านของโคเวนทรีเองเขาก็พยายามตั้งเกมตั้งทรงให้ได้ แต่เขามาโดนประตูที่สามนะครับบรูโน่สามารถซัดประตูที่สามได้ ฉลับเข้าไปเนี่ย ก็ต้องบอกว่าจริงๆมันควรจะต้องปิดกล่องปิด job ทุกๆอย่างให้จบแล้วนะครับสำหรับแมนยูไนเต็ด ไม่ยิงเพิ่มก็ไม่ควรจะเสียใดๆทั้งสิ้น แต่ มันกลายเป็นว่าหลังจากที่เสร็จตรงนั้นเนี่ย แมนยูไนเต็ดกลับไม่เร่งกลับไปถอยกลับไปรอที่จะเล่นแบบเอื่อยๆเฉยๆบวกกับทางด้านของโคเวนทรีมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเอาจากฟาบิโอตาบาเลสเอาทางด้านของบริงเอาทางด้านของทอปลงมาเพิ่มพละกำลังอยู่ดีก็เพิ่มพละกำลังอ่ะ แล้ว ต้องโทษอย่างหนึ่งเลยผมมองว่าเรื่องการเปลี่ยนตัวเกมนี้สำคัญนะครับ เปลี่ยนตัวอ่ะโอเคการนาช่วยแอนโทนีผมเข้าใจได้นะครับว่าเฮ้ยมัน มันมันก็คงใช้วิธีการไปยันเกมรุกเหมือนกัน แต่ อีกสิ่งหนึ่งผมรู้สึกว่าคนที่ไม่ควรเปลี่ยนออกก็คือคอบบี้เมนู แต่ทางด้านของเทนฮากมันก็เปลี่ยนออก เอาคริสเตียนอีริกเซนถามว่าอีริกเซนมาตรฐานไม่ดีไหมไม่ใช่ผมมองอีริกเซนอะลงมาได้แต่ต้องดูว่าลงมาแทนใครส่วนตัวผมมันถ้าจะคุมเกมคุมจังหวะไม่ใช่เล่นเกมรับครับควรจะเอาอีริกเซนเนี่ยเข้ามาแทนที่แม็กโทมิเนที่ให้บอลไม่ดี ไอเดียการเปิดบอลการ transition จากเกมรับเป็นรุกไม่ได้เนี่ยออกไปก่อนแล้วเก็บคอบบี้เมนูเพื่อเป็นตัวช่วยไล่ให้กับคริสเตียนอีริกเซนไว้ได้ ปรากฏว่าเอาเมนูออกครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเอาการนาโชออกแอนโทนีลงมา อย่างแรกเลยคือกองกลางเนี่ยมันขาดตัวไล่ตัวดักตัวชนแม็กโทมิเนชนได้ไหมชนได้แต่เหลี่ยมบอลไม่ดีทำให้เสียรังวัดตรงนี้ไปนะครับบวกกับทางด้านของโคเวนทรีเขาเหมือนแบบพอจริงๆอ่ะเขาโดนกดมาถึงนาทีเจ็ดสิบเลยนะถ้าใครได้ดูอ่ะ แล้วอยู่ดีไอ้ประตูจุดประกายของพวกเขาอ่ะเกิดขึ้นนาทีเจ็ดสิบเอ็ดจากจังหวะที่ฟาบิโอตาวาเรสอ่ะมันเปิดมาให้เอลิซิมยิงตามน้ำเสียบเสาแรก จริงๆเสียหนึ่งประตูอ่ะผมมองว่ามันมันมันก็ยังเสียได้สำหรับแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้เนี่ย แต่หลังจากนั้นครับประตูที่สองมันมาจนได้ เป็นจังหวะที่เอลิซิมครับ ไหลให้ทางด้านของคาลัมโอแฮร์ยิงฉลับเข้าไป ต้องบอกเลยพอมัน สามสอง ปุ๊บเนี่ยผมเองไปอยู่ที่ร้านฟอยเลิฟนะก็ไปอยู่กับพี่บอบูไปอยู่กับรีซอร์ไปคือแบบไปก็ไปดูอ่ะเฮ้ยเขาชวนไปดูแล้วก็ไป นะครับแต่มันแบบ อะไรวะเนี่ย คือแมนยูมันมันไม่ควรจะต้องมาแบบโดนไล่มาสองต่อสามอ่ะ รูปเกมคุณกดเข้ามาเจ็ดสิบนาทีมันเหลือยี่สิบนาทีทำไมมันทำไม่ได้ นะครับ นั่นคือรายละเอียดในเกมก่อนนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีในช่วงเวลาที่กระโดนเขาถาโถมเข้ามาเรื่อยๆจนสุดท้ายไปโดนจุดโทษจังหวะที่เขาเปิดมาไปติดแขนทางด้านของ วานบิซาก้าไอ้นี่ก็ตัวซวย คือผมเรียกว่าตัวซวยเรียกว่าความซวยของเจ้าตัวมักจะเกิดขึ้นบ่อยๆนะครับก็ไปโดนจุดโทษฮาจิไรก็ยิงเข้าไป สามสาม อ่ะ ทีนี้จบเก้าสิบนาทีเอาแท็กติกตรงนี้ก่อนนะวิเคราะห์ในแบบต้องพัทนีย์เพื่อนๆเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงพิมพ์เข้ามานะครับเห็นด้วยตรงไหน พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่า ตั้งแต่ตอนที่นำ สองศูนย์ นำ สามศูนย์ แล้ว เรากดเขามาถึงเจ็ดสิบนาทีเนี่ย สิ่งที่ควรจะทำนะครับอย่างแรกในมุมมองผมนะครับ ควรจะเก็บตัวที่ยังมีแรง เอาไว้ตัวที่กดดันเขาได้คนแรกก็คือทางด้านของการนาโช ควรจะต้องเก็บไว้ก่อน นะครับ คอบบี้เมนูต้องเก็บไว้ก่อน แต่คนที่ควรจะออกมากที่สุด ผมว่าทุกคนรู้นะครับ เอ็ม อาร์ เท็น นะครับ เอ็ม อาร์ เท็น ยังคงเป็นคนเดิมที่ตลอดเก้าสิบนาที เล่นแบบไม่เอาเพื่อน เล่นแบบไม่สนใจแท็กติก เล่นแบบข้าจะไปข้าจะยิงข้าจะทำให้ได้ซึ่งมันเคยมีข้อมูลหรือว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินก็ว่าที่เขาให้สัมภาษณ์ว่าในความคิดของเขาคือได้ฟุตบอลปุ๊บเนี่ย มันอยากจะเลี้ยงไปยิงประตูให้ได้จริงๆเข้าใจทุกคนเนี่ยใครเล่นฟุตบอลมันก็ต้องเข้าใจว่าได้บอลถ้าเป็นตัวรุกมันก็อยากยิงประตู แต่มึงต้องดูด้วยนะครับคุณต้องดูด้วยว่าโอกาสของคุณน่ะ คุณจะสร้างสรรค์ได้แค่ไหนมันไปไม่ได้ก็ต้องส่งมันต้องหาตัวผู้เล่นที่เขาว่างตัวผู้เล่นที่เขาสามารถมีโอกาสในการทำประตูเปิดโอกาสให้เพื่อนสิไม่ใช่ไปดันทุลังดันเข้าไปดันเข้าไปดันมันอยู่นั่นและสุดท้ายเป็นไง มันก็ไม่ได้จังหวะอะไรเพื่อนเติมไปเพื่อน overlap ไปคุณก็ไม่ให้ มันก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเพราะฤดูกาลนี้มันแตกต่างจากฤดูกาลที่แล้วเหลือเกินที่เขาฟอร์มดีมากๆมัน เข้าใจว่าเหมือนมันหัวใจมันแตกสลายกับกับไอ้ฟอร์มคนเนี้ย แต่ว่ามันมันก็ควรจะปรับทัศนคติบ้างนะครับ ลูกสามที่ได้เนี่ย ต้องชมบรูโน่ที่ไปเก็บลูกลั่น จาก เอ็ม อาร์ เท็น มา แล้วไปยิงได้นะครับ นั่นคือเก้านาทีที่มันเกิดขึ้นจริงๆส่วนคนอื่นๆเนี่ยผมว่าเขาก็พยายามไล่กันอย่างเต็มที่แล้ว ผมมองว่ามันน่าจะเป็นคนเดียวด้วยแหละมั้ง ที่แบบ มันมันไม่ได้จริงๆอ่ะไม่รู้จะพูดคำไหน นะครับ ตอนมาเปลี่ยนแรดฟอร์ดออกเนี่ยนาทีเก้าสิบบวกเจ็ดอ่ะมันไม่ทันแล้วนะครับมันโดน สามสาม ไปแล้ว คุณกดดันเขาไม่ทันแล้วนะครับ แท็กติกทุกอย่างผมมองว่าไอ้เรื่องการที่แมนยูถอยไปเล่นเกมรับถอยไปลึกเนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่นักฟุตบอลคิดเองอย่างเดียวนะใช้คำว่าไม่ใช่นักฟุตบอลคิดเองอย่างเดียว สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากโค้ชสั่งแน่นอนนะครับผมยังยืนยันตรงนี้และผมพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าเทนฮากไม่ใช่คนที่ใช่กับแมนยู แล้วคุณหลายคนก็อาจจะมาด่าผมว่าเอ้ยคุณชอบพูดเวลาเขาเป็นแบบนี้แต่จริงๆถ้าคุณไปดูคลิปผมหลายๆคลิปก่อนหน้านี้เนี่ย ผมไม่เคยบอกว่าเทนฮากคือคนที่ใช่ นะครับแท็กติกมันผิดหมด คุณควรจะกดทีมระดับแชมเปี้ยนชิพให้ได้ ไม่ใช่ให้เขามาเซตบอลชนโชว์คุณแม้ว่ามันจะเป็นแค่ช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีของ เก้าสิบ นาทีก็ตาม มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นเพราะชื่อชั้นวิธีการคุณต้องเหนือกว่านะครับอันนี้ผม พูดในแนวนี้แล้วกัน ส่วนในช่วงต่อเวลา อึดอัดไหมล่ะแฟนแมนยูดูตลอด เก้าสิบ นาทีมันอึดอัดมามากพอแล้ว และจริงๆต่อเวลาเนี่ยมันควรจะต้องผมในความรู้สึกผมนะ อย่างน้อยทีมใหญ่มันควรจะต้องชนะให้ได้ไม่ใช่แบบไปเล่นแบบเออละเหยรอยชาย เคาะไปเคาะมารอยิงจุดโทษเว้ยเฮ้ย มันไม่ได้ คือเอาผมเอาเอาเป็นว่าแฟนบอลในระดับผมเนี่ยวัยเกือบสี่สิบขึ้นมาเนี่ยผมถามว่าตั้งแต่ดูฟุตบอลมาถ้าเราดูในยุคเด็ก เคยเห็นแมนยูเล่นแบบนี้ปะล่ะ เล่นแบบ สังกตายอะเล่นแบบ ไม่ได้มุ่งมั่นไม่มีความ กระตือรือร้นไม่มีใครเป็นผู้นำในสนาม ไม่มีใครที่ปลุกเร้าอะไรใดๆทั้งสิ้นบรูโน่วันที่ควรจะปลุกเร้ามันก็ดูเงียบไป มันมันคือภาษากายที่มันส่งออกมาตรงนั้นจริงๆช่วงต่อเวลาเนี่ยไอตอนที่เกือบจะโดน สี่สาม เนี่ยโอ้โห เอาจริงลูกนั้นเนี่ย ผมมองไงนะผมมองจากมุมเราเห็นผมยังคิดว่า เข้าแน่วะมันน่าจะไม่ล้ำหน้าหรือเปล่าวะ แต่ว่าสุดท้ายอ่ะ เอ วี อาร์ ก็เช็คมา เท้าวันวิสาก้า มันอยู่ต่ำอ่ะมันอยู่ มันอยู่ต่ำกว่าโทบไอ้ไม่อยู่ต่ำสิมันอยู่เหนือกว่าโทบ ดังนั้นน่ะโทบเลยไม่ได้ท็อปไม่ได้ประตูนี้ ไม่งั้นนะ ลูกนี้เนี่ยบรรลัย ใช้คำนี้ ส่วนยิงจุดโทษไม่มีอะไรจะวิจารณ์นะครับจุดโทษโอเคยิงดีกับหมดผมแค่จะพูดแค่ว่า คาเซมิโร่ คุณคือนักเตะที่มีประสบการณ์มากที่สุดในผู้เล่นชุดนี้ คุณควรจะทำได้ดีกว่านี้ไม่ใช่ประมาทแบบนี้นะครับก็หวังว่า จะต้องกลับไปแก้ไขอะไรหลายๆอย่างสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยเฉพาะเกมที่พวกเขาเนี่ยเจอกับทีมแบบนี้บี้ไปแล้วซึ่ง ถ้าใครย้อนไปดู preview ผมผมจะบอกแล้วว่าแมนยูไนเต็ดจะไม่ชอบทีมแบบนี้นะครับ บี้มาบี้บี้บี้เลือกจะถอยตลอด ไม่ได้ นะครับส่วนหลังเกมเทนฮากในมุมมองผมนะ ควรอยู่หรือควรไปในมุมผม ผมมองว่าจบซีซั่นนี้ไม่ว่าจะจบด้วยฐานะอะไรก็ตามจะมีแชมป์หรือไม่ก็ตาม สำหรับผมยืนยันว่า พอแล้วครับ เขาไม่สามารถทำทีมไปได้ดีกว่านี้และไม่สามารถทำทีมพัฒนาได้มากกว่านี้แล้วด้วยอุปนิสัยด้วยวิธีการรวมถึง เรื่องจิตวิทยาที่ใช้กับนักเตะยิ่งใช้ยิ่งพังยิ่งใช้ยิ่งแย่นี่คือคำยืนยันจากต้องพัทนีณตรงนี้เลยครับว่าเทนฮากไม่ควรอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกต่อไปฝากไว้เท่านี้แหละครับสำหรับวันนี้